พวกเราอยากขาย Google ให้บริษัท Yahoo ในราคา หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ฮึม มันแพงไปสำหรับบริษัทสตาร์ทอัพน่ะ เป็นกำลังใจให้แล้วกัน จากผลประกอบการ ตอนนี้ Google ทำ Search Engine ได้ดีกว่าเรามากเลยครับตอนนี้ ได้ยังไงกัน ทางเขาใช้ Search Engine ที่ search สรรพสิ่งได้หลากหลาย แต่เรายังจัดอันดับกันอยู่เลย เราเห็นศักยภาพของพวกคุณแล้ว รอบนี้ขอเสนอซื้อในราคาที่ สามพัน ล้านไปเลย ไม่ละมันสายไปแล้ว โอเค งั้นจากนี้เรามาแข่งกัน ฮัลโหล แจ็คหมาเหรอ อยากจะสร้างอาลีบาบา จัดไป เอาเงินลงทุนไปเลย
Many months later.
ตอนนี้อาลีบาบาที่เราลงทุนไปเติบโตแบบเบิ่มๆที่สุดในจีนเลย ก็แน่ล่ะ นี่มันวิสัยทัศน์ของฉัน แต่ตอนนี้บริษัทเรากำลังแย่ขีดสุด ทำไมคุณถึงปฏิเสธ ข้อเสนอของ Microsoft ที่จะมาซื้อเราล่ะ เรายังมีอนาคต เขาซื้อ สี่หมื่น ล้านในช่วงขาลงเลยนะ หยุดเถิดอานนท์ เราเคยเสนอซื้อ Facebook ในราคาพันล้าน แต่โดนเด็ก ยี่สิบสอง ปฏิเสธ ครั้งนี้เราก็ต้องเชื่อในความเป็นไปได้
Thousand years later.
อ้าว นี่เปลี่ยน ซี อี โอ อีกแล้วเหรอ ใช่ จากนี้ฉันจะเปลี่ยนวิสัยทัศน์และทิศทางขององค์กรเราเอง คุณเป็นคนที่หกแล้วนะ ในรอบ ห้า ปีนี้ ไม่เป็นไร เชื่อมือได้ วันนี้เรามาเสนอขาย Yahoo พวกคุณนี่ตลกดี ตอน สี่หมื่น ล้านไม่ยอมขาย มาขายให้เรา สี่พัน ล้าน ก็ฝากฝังทิศทางจากนี้ด้วย ได้เลยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเกมยังไม่จบ ตอนนี้พวกเรามีบริการมากมาย Yahoo News Yahoo Finance Yahoo Sport Yahoo Mail มีมากมาย Yahoo เพราะฉะนั้นจากนี้แหละของจริง